ทางช่องยูทูป Trainee A ได้เผยถึงคลิปสัมภาษณ์ระหว่างผู้สื่อข่าวกับยอร์ช ยงศิลป์ เมมเบอร์คนเดียวของ Trainee A ที่ไม่ได้ร่วมเดินทางไปฝึกที่อเมริกาเหมือนเมมเบอร์คนอื่นๆ โดยในคลิปดังกล่าวทางหนุ่มยอร์ชได้เล่าเหตุผลว่า ครั้งนี้พวกเราจะไปอเมริกาด้วยกัน แต่ตนนั้นไม่ได้ไปเพราะวีซ่าของตน เสียใจแล้วก็รู้สึกอิจฉานิดๆ แต่ในช่วงที่อยู่เกาหลีคนเดียว ตนจะตั้งใจเรียนภาษาเกาหลี และตั้งใจเรียนร้องเพลง รวมถึงเรียนเต้นด้วย และจะวิดีโอคอลไปคุยกับเพื่อนๆ เป็นบางครั้งบางคราวอีกด้วย